เกิดวันอาทิตย์ดวงสัปดาห์นี้ถึงวันที่ห้านะ ถึงวันที่ห้านะ การงานงานเป็นไง งานจริงๆโอเคนะใบนี้นะ แต่โอเคในระดับกลางๆนะระดับกลางๆถือว่าดีดีกลางๆอ่ะนะแต่แง่หนึ่งแฝงใบนี้คือความยุติธรรมนะ ใบนี้คือความยุติธรรมนะคะเลยมองว่า ตัวเราเองกับงานอ่ะเราค่อนข้างจะเถียงตรงกับงานมากนะคะแต่บางบางบางครั้งต้องใช้คำนี้นะบางครั้ง อ่าเจ้านายหัวหน้าก็ค่อนข้างลำเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างลำเอียง อ่ะมันเป็นไพ่กฎหมายไพ่คดีความไพ่ความยุติธรรมเพราะฉะนั้นพอลงในตำแหน่งของงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มองมองเรื่องความความลำเอียงความยุติธรรมระหว่างหัวหน้าลูกน้องมากกว่าแต่ถ้าตัวเราค่อนข้างที่จะเถียงตรงกับงานมากตรงไปตรงมานะคะแล้วก็งานนิดนึงแฝงนิดนึงนะคะงานเอกสารพวกเอกสารสำคัญต่างๆตรวจทานดีๆนะคะระวังผิดพลาดนะคะ อ่ะดูเงาๆโอเค ต่อมาการเงินสัปดาห์นี้เป็นไงอ่า การเงินนี้ถ้าถ้าดูก่อนถ้าดูพยากรณ์ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนี่จะรู้เลยว่าการเงินของคนวันอาทิตย์มีโชคนะคะอืมนะพอได้หมุนเขาเรียกว่าพอได้หมุนกุ๊บกิ๊บกิ๊บนะแต่อันเนี้ยตำแหน่งตำแหน่งเงินได้ไพ่เงิน การเงินสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะหมุนดีหมุนคล่อง เออหมุนดีหมุนคล่องได้มาจ่ายออก <laughs> มีโชคเบาๆนะคะอ่ะต่อมา ต่อมา ความรัก ความรักออกแนวเหมือนท้อใจไงไม่รู้เหนื่อยเหนื่อยบางครั้งอยากปลีกเวกอยากอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าคนโสดโสดก่อนโสดต่อไป ถ้าคนโสดโสดต่อไปนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ ออกแนวเหนื่อยๆท้อๆเนาะเหนื่อยๆท้อๆนะคะเหนื่อยท้อกับ กับปัญหาชีวิตคู่ชีวิตความรักอะไรเงี้ยเหมือนมันยังไม่คลิกมันยังแบบบางเรื่องก็ไม่ไม่คุยนะคะ มา อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวออย เอฟ ซี แป๊บนึง ต่อมา บทสรุปพ่อบทสรุปพ่อว่าไง บทสรุปพ่อใบนี้ไพ่ความสำเร็จไพ่ความก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือความสำเร็จหรือผู้ใหญ่ผลักดันช่วยเหลือนะคะ อาจจะดูย้อนแย้งนิดนึงเดี๋ยวจะพยาเดี๋ยวจะขยายความให้ฟัง บทสรุปปู่ บทสรุปปู่ใบนี้คือออกบวช คือการเริ่มต้นได้เริ่มต้นทำอะไรดีๆนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งคืออ่าการมีสติเนาะการมีสตินะคะ อ่ะมา แปะเข้ามาการงาน การงานเนี่ยใบนี้ออกแนวถูกลำเอียงนะ ออกแนวถูกลำเอียงแต่ ผู้ใหญ่บางคนก็เอ็นดูเราถึงเขาจะบ่นเขาก็ช่วยและสนับสนุนเราแต่งานเนี่ยบอกถึงความสำเร็จบอกถึงความก้าวหน้าดีนะ และนี่คือการการได้ทำสิ่งใหม่การได้เริ่มต้น นะคะสิ่งหนึ่งก็คือสติด้วยในการทำงานนะจ๊ะ แปะมาเรื่องการเงินอ่าการเงินเด่นชัดเรื่องโชคลาภเนาะเงินดีเงินหมุน นะเงินดีเงินหมุนนะเออโอเคอยู่ละ โอเคอยู่ละ ได้มาก็ทำบุญบ้างเด้อ ความรักล่ะ ความรักจากเหนื่อยๆท้อๆบางครั้งอยากอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่เจอไพ่ไพ่บทสรุปนี้เข้าไปอ่ะ มันเหมือนต้องหาที่ปรึกษานะ เออถ้าเราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนาะเขาก็จะมีมุมมอง มีมุมมองหรืออะไรเงี้ยให้ข้อคิดแง่คิดเราได้แล้วก็ความรู้สึกเราจะกลับมาดีเองนะคะสำหรับคนที่มีแฟนมีชีวิตคู่มีครอบครัวแต่ถ้าคนโสดเนี่ยคนโสดจะไปสายฝอสายผู้ใหญ่ก็ได้นะ เออ ก็อาจจะได้เจอคนที่แบบว่า ศีลเสมอได้ด้วยนะเพราะเป็นไพ่ใบนี้ไพ่ไพ่ออกบวชเนาะ อืมนะคะก็ขอให้โชคดีอาจจะเหนื่อยท้อกับรักที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าลองเปิดใจเราจะได้รักที่โอเคขึ้น อย่า <laughs> เราแต่แล้วทีนี้อ่ะจบสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์